คืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนโดย น้ำหอมวันทอง Car Perfume น้ำหอมสำหรับรถยนต์ ไม่ฉุน ไม่แพ้ การันตีโดยผมณัฐผี ฟังรายการสดพร้อมกัน ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา สองทุ่มครึ่ง เป็นต้นไป ไปหลอนกันครับ ตอนนี้หนูแว่นอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยสวัสดีครับหนูแว่น
สวัสดีค่ะคุณนัท
สวัสดีครับเรื่องนี้สัมผัสพิเศษเป็นยังไงบ้างครับเชิญครับ
ก็เรื่องนี้จะเป็นเรื่องของคุณครูอะค่ะที่เคยสอนลูกชายสมัยอนุบาล3เนาะ
อือหือ
ก็เดี๋ยวหนูแว่นสมมุติตัวเองเป็นคุณครูไปเลยละกัน
ได้ครับ
นะคะก็คือเดิมเนี่ย เราเนี่ยนับถือศาสนาคริสต์ก็คือนับถือศาสนาคริสต์กันทั้งบ้านเลยคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตัวหนูแว่นเอง
อืม
ส่วนทางญาติๆฝั่งคุณแม่ ก็จะนับถือพุทธซึ่งคุณแม่ได้แต่งงานกับคุณพ่อแล้วก็เขาได้ย้าย จากพุทธมาเป็นคริสต์เลย
ครับ
นะคะแล้วคราวนี้มีอยู่วันหนึ่งก็คือมีญาติที่ต่างจังหวัดโทรมาหา เขาบอกว่าเนี่ยพอดีว่า น้าเสียแล้วนะน้าชายน้องชายคุณแม่เสียแล้วอยากจะให้มางานศพที่บ้านหน่อยมาช่วยกัน
อืม
อะไรแบบนี้ค่ะก็คือคุณแม่พอได้รับข่าวปุ๊บในวันนั้นเนี่ย ตกเย็นมาคุณแม่ก็ พากลับต่างจังหวัดเลย
ครับ
พอไปถึงก็พอดีอะค่ะจะเป็นช่วงเวลาที่พระจะเริ่มสวดละก็เลยรีบเปลี่ยนเสื้อกัน
อืม
บ้านกับวัดเนี่ยจะไม่ห่างกันซึ่งการเดินทางก็ต้องใช้การเดินเป็นหลักอยู่แล้วเดินไปเดินกลับได้มันไม่ได้ไกลมาก ในคืนแรกที่ไปถึงอะค่ะ พองานศพเสร็จสิ้นหมดละเราก็ต้องทำการส่งแขก กว่าเราจะส่งแขกเสร็จขอบคุณเสร็จจัดการนู่นนั่นนี่เสร็จก็ดึกละ คุณแม่ก็พาหนูแว่นกลับบ้านซึ่งในระยะทางในการที่เดินกลับอะค่ะมันจะต้องผ่านต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหนึ่ง ซึ่งอยู่เป็นทางผ่านพอดี
อืม
ก็เดินไปเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งถึงต้นไม้ไอ้เราก็สังเกตว่า เอ๊ะมีใครยืนอยู่ตรงต้นไม้นะเราก็เลยยืนหยุดดูสรุปว่าเห็นเป็นลักษณะเป็นผู้ชาย ยืนสูบบุหรี่ตรงต้นไม้
ครับ
เราก็เลยสะกิดเหมือนแบบดึงคุณแม่อะค่ะว่าแม่แม่ใครยืนอยู่ตรงนั้นน่ะมันดึกๆดื่นๆแล้วเขามาทำอะไร
อืม
พอคุณแม่หยุดเสร็จปุ๊บเขาถามไหน เราก็เห็นคุณแม่หันไปหานะคะตรงต้นไม้นั้น
ครับ
สรุปหันไปหาไม่ทันไรเขาก็รีบจับมือกลับบ้านเลย
อืม
โดยไม่พูดอะไรเลย
อืม
แล้วหลังจากนั้นมาเราก็ไม่ได้คำตอบว่าเหตุการณ์ที่ จู่ๆคุณแม่จูงเรากลับบ้านโดยด่วนโดยเร็วเนี่ยมันคืออะไร เราก็ไม่ได้ถามแม่ด้วยเพราะด้วยความที่เป็นเด็ก จนกระทั่งช่วงประมาณป.3 ป.3 คาบเกี่ยวที่จะขึ้นป.4 เด็กๆสมัยนั้นน่ะค่ะก็คือเราอะเวลาพักเบรกในช่วงเรียน15นาทีอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ชอบไปนั่งโต๊ะม้าหินอ่อนด้านล่างซึ่งตรงม้าหินอ่อนที่เราชอบไปนั่งเนี่ยค่ะมันจะติดอยู่กับ รั้ว โรงเรียนคือติดมันจะติดกับแม่น้ำเลย แม่น้ำจะไหลผ่านแล้วก็จะมีรั้วเหล็กตะแกรงกั้นแล้วก็จะมีเป็นเหมือนสันเขื่อนอยู่ด้านนอกอะค่ะอีกทีหนึ่ง แล้วฝั่งตรงข้ามอะค่ะจะเป็นลักษณะคล้ายๆป่าชายเลน
อืม
แต่มันไม่ได้เป็นป่าชายเลนเสียทีเดียวมันจะมีบ้านคนอยู่ด้วยซึ่งบ้านคนเนี่ย
ครับ
ระยะอะค่ะมันจะห่างกันพอสมควร เราก็นั่งเล่นเป็นประจำอยู่ตรงนั้นน่ะค่ะจนวันหนึ่งเนี่ยเราก็นั่งเล่นไปเรื่อยๆแหละ แล้วก็รู้สึกว่าปวดท้องเบา
ครับ
ก็เลยบอกเพื่อนว่าเราไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อืม
ห้องน้ำเนี่ยก็คือจะอยู่ถัดจากโต๊ะหินอ่อนที่เรานั่งอะไม่ไกล ซึ่งถ้าเราหันหน้าเข้าประตูห้องน้ำด้านหลังเราจะเป็น แม่น้ำแล้วก็เป็นบ้านคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเป็นลักษณะป่าที่บอกไป
ครับ
ในวันนั้นน่ะค่ะตอนที่เรากำลังจะเดินเข้าห้องน้ำเรารู้สึกว่ามีคนจ้องอยู่ฝั่งตรงข้าม เราก็เลย มองเอ๊ะใครจ้อง จนกระทั่งเราเห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนนิ่ง ยืนนิ่งเลยนะคะผิวคล้ำมากใส่เสื้อสีมืดๆยืนจ้องเราด้วยหน้าตานิ่งๆไอ้เราก็ไม่ได้อะไร
อืม
ก็เข้าห้องน้ำไป
ครับ
ทำธุระเสร็จเรียบร้อยเราก็เดินออกมา สรุปว่าผู้ชายคนนั้นน่ะค่ะยังอยู่ ยังยืนจ้องเราอยู่แต่เราก็ไม่ได้อะไรนะแต่เราก็รู้สึกตะหงิดๆใจแล้วแหละว่าทำไมเขาถึงจ้องแบบนั้น
ครับ
พอเสร็จธุระเรียบร้อยแล้วเราก็กลับมานั่งคุยกับเพื่อนต่อแล้วก็เล่าให้เพื่อนฟังว่าเมื่อกี้เราเจอแบบนี้แบบนี้นะ
อ้อ
บอกเนี่ยเขาอยู่ตรงนู้นน่ะเพื่อนก็หันไปมองเพื่อนบอกว่า ไหนไม่เห็นมีเลย เราก็อ้าวไปมองอีกทีอ้าวเขาหายไปแล้ว
ครับ
ซึ่งในพื้นบริเวณนั้นน่ะค่ะมันไม่น่าจะแบบหายไปได้ไวขนาดนั้นน่ะ เพราะว่าโต๊ะหินอ่อนที่เรานั่งกับห้องน้ำมันไม่ได้ไกลกันเลย
อืม
เราก็เอ๊ะทำไมเขาหายไปไวนะ จนกระทั่งนั่งไปเรื่อยๆค่ะผ่านได้2-3วัน คุณป้าแม่บ้านน่ะค่ะที่ก็เรียกว่าภารโรงอะแหละแต่ว่าเขามี หน้าที่รับผิดชอบแค่บางส่วนของโรงเรียน
ครับ
เขาก็เดินเดินมาถามด้วยความที่ว่าเขาก็สนิทกับกลุ่มหนูแว่นพอสมควร เขาก็เดินมาพูดคุยด้วยอะค่ะก็พูดไปพูดมาก็บอกอยู่ดีๆก็ทักขึ้นมาว่า นั่งกันตรงเนี้ย พวกเราไม่กลัวผีกันเหรอ
อืม
ไอ้เราก็ต่างคนต่างมองหน้าว่าคุณป้าเขาพูดเรื่องอะไรอยู่ดีๆก็มาทักมาถามว่าไม่กลัวผีกันเหรอ ก็เลยถามคุณป้าเขากลับค่ะว่ามีอะไรไหม คุณป้าบอกว่าไม่มีอะไรหรอกก็เห็นว่าเนี่ย ฝั่งตรงข้ามมันก็มีบ้านคนห่างๆกันไม่มีใครเขามานู่นนั่นนี่อะไรกันอย่างเงี้ยเขาบอกก็เดี๋ยวแบบนั่งๆอยู่แล้วจะเจอแบบเฮ้ยใครมายืนจ้องยืนมองอยู่ตรงข้ามหรือเปล่าก็ถามเล่นๆไปงั้นแหละไม่มีอะไรหรอก
ครับ
ไอ้เราก็แบบว่าแล้วอยู่ๆทำไมถึงถามแบบนั้น ไอ้เราก็เก็บคำถามไว้ในใจว่าทำไมจู่ๆคุณป้าเขาถึงถามแบบนั้น เราก็เลยแบบหาจังหวะอะค่ะเพื่อที่จะถามคุณป้ากันสองคนเหมือนแบบ
อ้อ
หาจังหวะอยู่ด้วยกันสองคนน่ะ
อ้อ
ก็จนกระทั่งวันหนึ่งหาจังหวะได้ ก็เลยถามคุณป้าว่าวันนั้นน่ะอยู่ดีๆมาทักพวกหนู ว่านั่งกันตรงนั้นน่ะไม่กลัวผีหรอคุณป้ามีอะไรหรือเปล่า
ครับ
คุณป้าเขาก็แบบเหมือนอิดๆออดๆแล้วก็นิ่งๆไปสักพักหนึ่งคิดอะค่ะว่าเขาจะพูดดีไหม เขาก็เลยเล่าว่าที่ถามอย่างนั้นน่ะจริงๆไม่อยากให้นั่งตรงนั้น เพื่อไม่กี่เพราะว่าเมื่อไม่กี่วันเนี้ยมันมีศพผู้ชาย
อุ๊ย
เขาลอยมาติดช่วงบริเวณห้องน้ำหญิง
อ้อ
แถวๆนั้นแหละ แล้วคราวนี้ไอ้เราก็บวกกับว่า อยู่ดีๆสิ่งที่เจอวันนั้นน่ะผุดขึ้นมาในหัว
ครับ
ก็เลยเล่าให้คุณป้าฟังไปว่าเนี่ยเมื่อวันนั้นน่ะเราเข้าห้องน้ำเรารู้สึกว่ามีคนจ้องก็เล่าๆๆๆไปว่าเจอคนลักษณะแบบนี้แบบนี้นะ คุณป้าก็นิ่งเงียบไปสักพักหนึ่งค่ะ แล้วเขาก็บอกว่า อย่ากลัวนะถ้าป้าจะบอกอะไรแต่ป้าอยากให้เราระวัง ถ้าเราไม่เชื่อเรื่องพวกเนี้ยแต่ก็อยากจะให้ระวังสักหน่อย
อ้อ
คุณป้าก็เลยบอกว่าผู้ชายที่มาติดตรงนั้นน่ะ เป็นลักษณะใส่เสื้อแบบที่หนูแว่นพูดเลย
เหรออุ๊ย
ใช่ค่ะ
ครับ
เป็นลักษณะแบบนี้เลยแล้วคราวนี้คุณป้าก็เลยบอกว่าถ้าเป็นไปได้เขาก็ไม่อยากให้นั่งตรงนั้นนะ
อืม
เพราะเขาก็ไม่อยากให้ใครมาเจอหรอกเพราะว่าได้ข่าวว่า ศพคนเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะแบบโผล่มาให้เห็นอยู่บ่อยๆ ณวันนั้นที่เขาถามอะเขาอยากจะบอกแต่เด็กๆอยู่กันเยอะเขาก็เลยไม่กล้าพูดกลัวเด็กๆมามุงถามเขากันแล้วเดี๋ยวคุณครูจะว่า
อ้อ ครับ
พอเรารู้ปุ๊บหลังจากนั้นมาเนี่ยเราก็ไม่ค่อยไปนั่งตรงนั้นนานๆจะไปนั่งทีหนึ่งถึงเวลาขึ้นเรียนเราก็ขึ้นเรียนตามปกติ จนกระทั่งระยะเวลาผ่านมาค่ะ ก็ถึงช่วงม.ปลายแล้ว ช่วงประมาณม.5 ม.6 มันจะมี2กิจกรรมที่เราจะต้องทำกันก็คือ ในเรื่องของการทำโปรเจกต์ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นชิ้นโบแดงเลยเพราะเราจะต้องส่งแข่งขันกับห้องอื่น กับ2มันจะเป็นกิจกรรมในเรื่องของการแข่งขันการทำอาหารซึ่งถ้าใครชนะในระดับโรงเรียนเนี่ย ก็จะถูกส่งขึ้นไปเป็นระดับอำเภอจังหวัดอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม อืม
ในช่วงแรกเนี่ยพอในช่วงของทำรายงานก่อน ในวันนั้นเราก็จับกลุ่มกัน5คนทำรายงานชิ้นโบแดงกันเนี่ยแหละแล้วก็ คุยกันค่ะว่ารายงานตัวเนี้ย เราจะไปทำกันที่บ้านใครดี ซึ่งถ้าไปแล้วเนี่ย คือเราจะไปบ้านคนนี้ตลอดจนกว่าจะจบการทำรายงานเลย
ครับ
ก็คุยกันค่ะ ก็ตกลงกันว่าไปบ้านของโบ อันนี้เป็นชื่อสมมุติเนาะ
อืม
โบก็บอกโอเคไปสิ เพราะสิ่งที่เราตกลงกันว่าที่ไปบ้านของโบ เพราะว่าหนึ่ง บ้านโบอ่ะ บรรยากาศรอบๆดี เป็นบ้านไม้มีใต้ถุน แล้วรอบๆเนี่ยต้นไม้ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็โบเขาเหมือนแบบมีบ่อปลาบ่อกุ้งอยู่แบบรอบๆบริเวณบ้านอะค่ะ มันดูโล่งๆ
ครับ
อากาศมันเย็นดีอะไรแบบเนี้ย และที่สำคัญก็คือมีเรือให้พายด้วย
อืม
พอก็เลยคิดว่าหลังจากทำรายงานถ้าเกิดว่า มันดึกหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเราสามารถนอนค้างบ้านโบได้เลย
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ไม่ว่ากันแน่นอน เพราะรู้ว่าบ้านโบอยู่ที่ไหน
อืม
อะไรแบบนี้ค่ะ วันนั้นตกเย็นก็ไปกัน รู้สึกว่าวันนั้นจะเลิกเรียนค่อนข้างที่จะเร็ว แล้วเราก็มาที่บ้านโบกัน เราก็บอกคุยกันนะคะว่าเอาอย่างนี้ ถ้าโบจะไปทำธุระส่วนตัวก่อนในบ้านก็ให้โบไปทำ แล้วพวกเราไปพายเรือกัน
ครับ
ก็นั่งกันคนละ2ลำค่ะ ลำละ2คน
อืม
ก็พายเรือกันไปเรื่อยๆ ชมไม้ ชมนก ชมวิว ลมโกรกเย็นสบายเลย นั่งไปได้สักประมาณ 15-20 นาที หนูแว่นก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนจ้องอยู่ที่มุมมุมหนึ่ง
ครับ
รู้สึกว่าจ้องเลยแหละ เราก็เลยหันไปมองตรงความสัมผัสที่เรารู้สึกเนาะ ว่ามันถูกจ้องอยู่ทางเนี้ย
อ้อ
หันไปก็ไม่เจอใคร ก็ไม่ได้อะไร ความรู้สึกเนี้ยมันหายไปสักพักหนึ่ง จนกระทั่งหนูแว่นบอกเพื่อนว่าเราไปพายหลบอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ตรงนู้นกันไหม มันร่มรื่นดี เพื่อนก็โอเคก็พายกันไปตรงนั้นค่ะ แล้วเราก็นั่ง นั่งผ่านไปได้สักประมาณ 10-15 นาที ความรู้สึกเดิมกลับมาอีกแล้ว มีคนจ้องอยู่ด้านหลัง
ครับ
แต่ครั้งเนี้ยค่ะ ที่เรารู้สึกเลยก็คือ มันรู้สึกว่าจ้องใกล้มาก
โอ้
ไอเราก็สองจิตสองใจว่าเราจะหันไปดีไหม จะสะกิดเพื่อนก็เห็นเพื่อนแบบ กำลังอารมณ์ดีเลย
อืม
ชมบึงชมวิว ชมนกชมไม้อยู่เลย ก็เลยตัดสินใจว่า ลองหันไปดูสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน ถ้าไม่เจอก็ถือว่าเป็นโชคดี แต่เราก็ไม่อยากเจอหรอก ก็เลยหันไปค่ะ หันไปปุ๊บก็ทำให้เราต้องแบบ นิ่งสตันไปเลย
อ้อ
สิ่งที่เราเจอคือเป็นผู้หญิง ลักษณะตัวเปียกเลยผมยาว ก้มหน้า แล้วสายตาเขาอะที่เราเห็นอะก็คือ เหมือนเขาเหลือกตาขึ้นมามองเราอะค่ะ
อุ๊ยครับ
แล้วคราวนี้ก็เลยสะกิดเพื่อนสะกิดเฮ้ยเฮ้ย เราว่าขึ้นไปทำรายงานกันเถอะมันก็เย็นมากแล้วอะแล้วหิวข้าวด้วยเออเผื่อแบบแม่โบเขาจะทำอะไรให้ทานเราจะได้กินกันเนาะเราจะได้ทำรายงานกัน
อ้อ
เพื่อนก็เลยแบบเออเออเออโอเคโอเคอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกเพื่อนคนอีกคนที่พายเรือค่ะว่า เดี๋ยวฝากแกเรียกสองคนนั้นด้วยละกันเพราะมันถึงเวลาละมันเย็นละเราขึ้นบ้านกันเถอะ หลังจากนั้นนะคะพอจอดเรือแล้วเราขึ้นบ้านกันโบก็ทำธุระเสร็จสรรพพอดีเลย ก็เลยถามโบไปตรงๆเลยค่ะว่าโบเราถามอะไรหน่อยสิ ตรงต้นไม้ต้นใหญ่นั้นน่ะมีอะไรไหม
เออ
โบก็ถาม เจออะไรหรอ คือถามประโยคนี้มาเลย เจออะไรหรอ ก็เลยเล่าให้โบฟังว่าเราเจองี้ๆนะ โบบอกว่าอ๋อ ผู้หญิงคนเนี้ย คนที่แบบเขามาอยู่บริเวณเนี้ย เวลาแบบมีใครมาตกปลาจับกุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเจอกันบ่อย
อืม อืม
แต่ก็ไม่เห็นเขาทำอะไรใครนะ
ครับ
เหมือนเขาแค่มาปรากฏตัวให้เห็นมาจ้องมามองแค่นั้นแหละ ก็เลยถามโบไปอะค่ะว่า แล้วก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์อะไรไหมก่อนเจอผู้หญิงคนนี้ โบเขาบอกว่าไม่แน่ใจนะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามีเหตุการณ์อะไรแบบ มีคนตกน้ำเสียชีวิตหรืออะไรหรือเปล่า โบก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม
โบบอกแต่ที่ได้ยินมา ก็แค่ว่าส่วนใหญ่จะเจอผู้หญิงคนเนี้ย ยืนอยู่ตรงแถวๆต้นไม้เนี้ยเป็นประจำแต่เขาไม่ได้ทำอะไรชาวบ้านเขาก็เลยไม่ได้สนใจ
ครับ
คราวนี้หนูแว่นก็เลยตัดสินใจว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวรีบทำรายงานรีบทำข้าวรีบทานข้าวแล้วเราก็กลับบ้านนะเราไม่นอนละเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ ด้วยความที่ว่าเรากลัว ด้วยอะไรด้วยเราก็เลยไม่กล้านอนละก็รีบทำข้าวรีบทานรายงานเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ กลับบ้าน จนกระทั่งรายงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไม่ได้ไปบ้านโบอีก ผ่านมาสักระยะหนึ่งอะค่ะไม่กี่อาทิตย์ก็ถึงกิจกรรมในส่วนของการ ทำอาหารประกวดกัน ในระดับชั้นม.ปลายเนาะ เราก็คุยกันอะค่ะว่าเราจะทำอะไรดี จนสุดท้าย ตัดสินใจได้ว่าเราจะทำเป็นพวก น้ำพริกลงเรือน้ำพริกกะปิอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อา ครับ
ซึ่งวัตถุดิบมันอะ ก็คือจะต้องมีกะปิแล้วแหละและกะปิถ้าจะให้หอมเราก็ต้องห่อใบตองย่างถูกไหมคะ
อืม
ในวันนั้นเราก็แบ่งหน้าที่กันเลยพอเราได้แล้วโอเคเดี๋ยวเราทำอันนี้นะ หน้าที่แต่ละหน้าที่ก็คือเราก็แบ่งกันไปเรามีหน้าที่ปรุงรส แล้วก็เตรียมเครื่องแล้วก็ย่างกะปิส่วนเพื่อนอีกคนหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องมีหน้าที่ไปหาใบตอง
อา
มา แต่ณวันนั้นเนี่ยบังเอิญเพื่อนอีกคนนึงเหมือนเขาติดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละน่าจะหาวัตถุดิบไม่ครบหรืออะไรสักอย่างอะค่ะเพื่อนคนที่มีหน้าที่ไปหาใบตองเขาก็เลยไปช่วย
ครับ
และด้วยความที่ว่าเราแบบเฮ้ยมันช้าละ ออกไปตลาดคงไม่ทันแล้วแหละ เรานึกขึ้นได้ว่าช่วงห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายหลังโรงเรียนที่เราชอบไปนั่งตอนประถมเนี่ย
อืม
มีต้นกล้วยอยู่ ก็เลยลงไปเลยค่ะแล้วก็ดูว่าสองต้นเนี้ยต้นไหนสวยต้นไหนใบมันสวย สรุปได้ว่าต้นกล้วยที่อยู่หน้าห้องน้ำหญิงเนี่ยสวย
ครับ
หมดเลย เราก็เลยตัดออกมาเลยตัดมาห่อกะปิย่างนู่นนั่นนี่จนกระทั่งเราชนะในระดับชั้นม.ปลายแล้วก็ได้ถูกทำการส่งแข่งในระดับต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งจบการแข่งขัน
อืม
ช่วงที่จบการแข่งขันเนี่ยเรารู้สึกว่าเหมือนเราลุยมาตลอดเรารู้สึกเหนื่อยไม่มีเวลาพักก็เลยตั้งใจว่าวันเนี้ย กลับบ้านนะคะเราจะกลับบ้านอาบน้ำเสร็จแล้วนอนเลย เราจะไม่กินข้าวแล้วเพราะเราเหนื่อยมากเราอยากพัก
อ้อ
เราก็เลยอาบน้ำค่ะแล้วก็นอน พอนอนเสร็จไม่ทันไรเนี่ยเรารู้สึกว่าเราสะดุ้ง แต่สิ่งที่เราสะดุ้งอะคือเราอยู่ในความฝัน เราสะดุ้งตื่นขึ้นมาอยู่ในห้องเรียนที่โรงเรียนนั่นแหละ อยู่ในห้องเรียนห้องห้องหนึ่งเราไม่แน่ใจว่าเป็นห้องเรียนอะไร
ครับ
แต่ในฝันเนี่ยค่ะกวาดสายตาไปรอบๆเลยสรุปว่าเรานั่งอยู่ใต้โต๊ะเรียน
อืม
ซึ่งใต้โต๊ะเรียนที่เราเห็นเนี่ย มันเรียงชิดกำแพงเป็นตัวยูหมดเลย แล้วตรงกลางห้องโล่ง มองไปหน้าประตู
ครับ
เห็นมีไฟเปิดอยู่ดวงหนึ่งพอให้เห็นแสงสว่าง ในขณะที่เรากำลังจะออกจากใต้โต๊ะเนี้ยค่ะ จู่ๆเราก็ได้ยินเสียงดังกริ๊งกริ๊ง ซึ่งมันเป็นเสียงกระดิ่งที่ข้อเท้า
อ้อ
ค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมา แล้วก็หยุดอยู่ตรงหน้าประตู
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลยเฮ้ยใครอะเราก็เลยไม่ออกแล้วก็หลบอยู่ในโต๊ะใต้โต๊ะนั้น แล้วเงานั้นน่ะค่ะ หันหน้ามาหาประตู
อุ๊ย
สักแป๊บหนึ่งประตูห้องเรียนเปิดดังแอ๊ด และเท้านั้นเนี่ยค่อยๆก้าวเข้ามา สิ่งที่เราเห็นเนี่ยเราไม่เห็นท่อนบนอยู่แล้วแหละเพราะเราอยู่ใต้โต๊ะเราจะเห็นแค่ท่อนล่าง
ครับ
และคราวนี้อะค่ะลักษณะเท้าเขาไม่ใช่เดิน เป็นเหมือนท่าทางย่างก้าวในของการรำค่อยๆรำ
โอ้โฮ เออ
ไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆจากหน้าประตูห้องเรียน
เออ ครับ
ผ่านกระดานดำแล้วก็เลาะมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลียบๆโต๊ะเรียนน่ะค่ะ
อืม
จนกระทั่งมาหยุดที่เรา จากในการ ย่างก้าวขาท่ารำเขาหยุดค้างอยู่แค่นั้น เสร็จปุ๊บเขาก็ยืนตรง ตอนยืนตรงเนี่ยเขาหันข้าง สักพักหนึ่งเขาหันหน้ามาหาเรา ซึ่งในฝันเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเราลุ้นอยู่ตลอดเวลาว่าอย่านะ อย่านะไม่ใช่นะอยากตื่นน่ะตื่นเถอะตื่นสักทีแต่คือมันไม่ตื่นไงคะ
ครับ เออๆ
จนกระทั่งร่างนั้นน่ะหักครึ่งท่อนลงมาหาเราพุบเลย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเรากรี๊ดกรี๊ดจนกระทั่งตื่นตอนตื่นเราก็กรี๊ด แล้วเรารู้สึกว่าเราร้อนแบบวูบวาบไปทั้งตัวเลยแล้วเหงื่อก็ออก หลังจากนั้นเนี่ยเราก็แบบเฮ้ยทำไมเราฝันร้ายอย่างงี้ เราก็เลยไปมองที่นาฬิกานาฬิกาปลุกพอดีตี 5ตี 5:30ซึ่งเป็นเวลาที่เราจะต้องอาบน้ำไปเรียนแล้ว
ครับ
แต่วันนั้นเนี่ยตอนเช้าเราก็อาบน้ำทำธุระเสร็จก็ไปโรงเรียน เรียนปกติเลยค่ะทั้งวันจนกระทั่งเลิกเรียนแล้วก็มานั่งคุยกับเพื่อนๆที่ โต๊ะหินอ่อนบริเวณสนามฟุตบอล เราก็นั่งคุยกันไปเรื่อยๆอะค่ะจนกระทั่งหนูแว่นนึกขึ้นได้ว่าเมื่อคืนฝันร้าย ก็เลยเล่าความฝันให้เพื่อนฟัง จนมีเพื่อนคนหนึ่งเขาทักว่า วันที่แกไปตัดต้นกล้วยแกได้ขอก่อนไหม
เออ
ไอ้เราก็นึก ต้องขอก่อนเหรอ ต้องขอด้วยเหรอคือเราไม่รู้
อ๋อ ครับ
ด้วยความที่ว่าเรานับถือคริสต์ ในเรื่องของผีตานึงผีตานีอะไรแบบเนี้ยคือเราไม่ได้รู้แบบ ลึกอะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว
อื มๆ
เราก็แบบเฮ้ยต้องขอด้วยเหรอเพื่อนบอกต้องขอสิแกความเชื่อของผู้หลักผู้ใหญ่ที่แบบเวลาเขาเล่ากันมาเขามักจะบอกว่าต้นกล้วยอะมักจะมีผีตานีอยู่
ครับ
เวลาจะทำอะไรอะเราก็ต้องไหว้เขาก่อนเพราะเราไม่รู้ว่ามีหรือไม่มี คราวนี้พี่ก็เลยเพื่อนเขาก็เลยบอกว่าเอางี้ เราว่านะ เดี๋ยวแก น่าจะฝันอีกแหละเพราะว่าแกไปตัดโดยที่ไม่ได้ขอ เดี๋ยวเราก็ทั้งหมดเนี่ย 4-5 คนเนี่ยไปที่ต้นกล้วยหลังโรงเรียนกัน
อืมๆ
เดี๋ยวไปยกมือไหว้ขอขมากัน
ครับ
เราก็เดินกันไปเลยค่ะทิ้งกระเป๋านักเรียนไว้อยู่บนโต๊ะนั่นแหละแล้วก็ไปแต่ตัว พอไปถึง หน้าห้องน้ำที่มีต้นกล้วยต้นนั้นเนี่ย คือในส่วนตรงที่ตัดอะยังเป็นรอยอยู่นะคะ เพื่อนก็บอกอ่ะทุกคนพนมมือ แล้วเดี๋ยวเราจะมาขอขมากันนะเดี๋ยวเราพูดแล้วทุกคนว่าตามเรานะ
ครับ
พอจังหวะที่เพื่อนคนนี้เริ่มพูด บรรยากาศมันเย็นเย็นแบบเย็นทั้งๆที่ไม่มีลมมันเย็นแปลกๆเย็นแบบวาบๆทุกคนก็เริ่มหันหน้ามามองกันละคนนำก็ไม่กล้านำละ
อืม
หลังจากนั้นไม่เท่าไหร่ค่ะ เราได้ยินเสียงคนเดิน อยู่บนระเบียงชั้น2ของอาคารเรียน ซึ่งระเบียงชั้น2ของอาคารเรียนเนี้ยมันจะมีส่วนที่ยื่นออกมาเหมือนกัน เพื่อนบอกว่าสิ่งที่ได้ยินเหมือนกันทุกคนก็คือ เป็นเสียงกระดิ่งซึ่งเราอะได้ยินเสียงแล้วเรานึกถึงฝันเลย ว่ามันเสียงนี้แหละ
เออ เออ
ดัง 2-3 ทีอะค่ะแล้วหลังจากนั้นน่ะ
ครับ
ได้ยินเสียง ฮือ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 อย่างเงี้ยเป็นเสียงฮัมเพลง
อุ๊ย ครับ
หลังจากที่ทุกคนได้ยินน่ะค่ะก็มองหน้ากันแล้วก็กรี๊ดวิ่งกันออกมาเลย5คน
เออๆ
พอวิ่งกันออกมาที่โต๊ะม้าหินเนี่ยคุณครูคนหนึ่งเขาก็วิ่งหน้าตาตื่นออกมาเพราะว่าได้ยินเสียงเรากรี๊ดตั้งแต่ด้านหลัง
ครับ
เขาก็วิ่งมาถามพวกเธอเป็นอะไรกันเป็นอะไรกันสงบสติอารมณ์ไว้ก่อน แล้วคราวนี้ค่ะพวกเราก็เลยต่างคนต่างพูดเลยต่างคนต่างเล่าเลยหลังจากนั้นคุณครูบอกโอเคถ้างั้นทุกคนเงียบก่อน ที่ครูฟังมาคือ เธอเขาก็ชี้มาที่หนูแว่นตัดต้นกล้วยโดยไม่ได้บอกกล่าวก่อนใช่ไหมเราก็บอกว่าใช่ค่ะเอาอย่างนี้พวกเธอรอครูตรงนี้นะเดี๋ยวครูมา คุณครูก็เข้าไปที่ห้องพักครูค่ะมาพร้อมกับธูป ก็มาแจกให้พวกเราแจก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 แล้วแบบ
อืม
ไปที่ต้นกล้วยนั้นกัน ก็เลยไปกันค่ะ พอไปเสร็จปุ๊บคุณครูบอกว่าอะ ยืนกันนิ่งๆนะเดี๋ยวกล่าวตามครูนะไม่ต้องกลัวครูอยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นน่ะค่ะคุณครูเขาก็กล่าว ตามกล่าวนำเลยแล้วก็กล่าวตามไป
ครับ
คุณครูบอกเนี่ยแล้วก็ปักตรงนี้นะ แล้วหลังจากนี้นะก่อนทำอะไร ถามเพื่อนก่อนเขาก็มองหน้ามาที่หนูแว่นเนาะ ก่อนทำอะไรถามเพื่อนก่อนหรือก่อนจะทำอะไรมาถามครูก่อนก็ได้เดี๋ยวครูบอกให้
ครับ
อย่าทำอะไรโดยพลการกับสิ่งของที่เหมือนแบบสิ่งที่ คนพุทธเชื่อกันสิ่งที่คนเฒ่าคนแก่เขาเชื่อกันเพราะบางทีอะเราไม่ได้รู้ตรงนั้นไงคะ
อืม
อืมคุณครูก็เลยบอกอะวันนี้แค่นี้แหละ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะคุณครูก็บอกอย่างเงี้ยค่ะคุณครูเลยบอกว่าถ้างั้นก็ทุกคนกลับบ้านกันเลยนะ
ครับ
ไม่ต้องนั่งคุยกันแล้วกลับบ้านต่างคนต่างนอน กลับบ้านกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลับบ้านกันแล้วหลังจากนั้นมาค่ะก็ไม่เจอเหตุการณ์ลี้ลับอีกเลย
อ้อ
ซึ่งเหตุการณ์เนี้ย ความฝันเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าคุณครูของลูกชายอะค่ะเขาบอกมันเป็นอะไรที่แบบ คือเขาเชื่อเต็ม100%เลย ว่าผีอะมีจริงหลังจากที่เขาไม่เชื่อหรือแบบเชื่อแค่ครึ่งหนึ่ง
ครับ อืม อืม
พอเจอเหตุการณ์เนี้ย เขาเชื่อเลย
ครับ
100%ว่ามีผีแน่นอนแล้วหลังจากนั้นมาเวลาคุณครูเขาจะทำอะไรอะค่ะเขาก็จะถามเพื่อนๆก่อนว่าอันเนี้ยทำได้ไหมต้องขอไหมหรือต้องทำอะไรก่อนไหมทุกครั้ง
อืม
อืมเรื่องก็ประมาณเนี้ยค่ะคุณนัท
ครับ ผมว่าด้วยความที่เราไม่รู้ ถูกไหมไม่
ใช่
<chuckles> เอาจริงๆ ไม่ผิดที่ไม่รู้หรอกครับแต่ว่าดันบังเอิญไปเขาเรียกไปเจอในอีกมิติหนึ่งเท่านั้นเอง ทีนี้ในการไปเจอเนี่ยแต่ละครั้งที่หนูแว่นเจออะครับ
อืม ค่ะ
คือได้ไปเห็นหรือว่า ได้ไปสัมผัสกับเรื่องราวพวกเนี้ยในโลกของโลกวิญญาณ ทีนี้มันก็จะมีคำถามต่อไปว่า
ค่ะ
เคยนั่งคิดไหมว่าเขามาให้เราเห็นเพราะอะไรอะ
ก็เคยนั่งคิดนะ
เออ
ว่าเขามาให้เราเห็นเพราะอะไร
เพราะอะไรอะครับ
แต่ถ้าเป็นประสบการณ์หนูแว่นน่ะ ถ้าเจออะหนูแว่นจะคิดก่อนเลยว่า เขา อาจจะมาขอส่วนบุญหรือเปล่า
อืมอืม
อืมหรืออะไรหรือเปล่า
ก็เป็นได้ อืม
แล้วด้วยความที่ว่าหลังๆเนี่ย ถามว่าเจอบ่อยไหมถ้าเป็นตัวหนูแว่นเองนะอันนี้ไม่รวมกับเรื่องราวของคุณครูนะคะ
ครับ
หนูแว่นจะเจอแค่แบบแวบๆหรือมีคนแค่แบบว่าเหมือนมีคนมามองหลังจากนั้นหนูแว่นจะสวดบท ท้าวเวสสุวรรณเก้าจบ แล้วความรู้สึกเนี้ยมันจะหายไป
อืมอืมอืม
อืมอันนี้ตามความเชื่อของใครของมันเนาะ
ครับ ผมว่าตามเรื่องเล่าที่หนูแม่เล่าเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นเรื่องของคุณครูท่านหนึ่งแล้วกันเนาะ
อืม
นะครับ
ใช่ค่ะ
สัมผัสพิเศษผมเชื่อว่าหลายคนมีเซนส์มีสัมผัสบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเรามีเซนส์หรือเปล่าเรามีสัมผัสหรือเปล่าผมเชื่อว่า หลายคนอีกแหละครับน่าจะเคยเห็นอะไรแวบๆตรงหางตาหรือ
อืม ใช่แต่
เฮ้ยอะไรวะอะไรประมาณเนี้ยนะนึกออกไหม
ค่ะ แต่ก็แบบอาจจะแบบไม่แน่ใจว่าเอ๊ะอะไรแค่นั้นเอง
อืมๆ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าการมาของเขาเขาจะสื่ออะไรเขาจะบอกอะไรแต่ว่าถ้าเราเชื่อกันว่าถ้ามีแบบนี้ก็ไปทำบุญให้เขาแล้วกันเขาอาจจะมาขอบุญ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เป็นได้เนาะ
ใช่ ใช่ ส่วนใหญ่ก็ให้คิดบวกไว้ก่อน
ครับ
ว่าเขาน่าจะมาขอส่วนบุญแหละ ถ้าเราไม่สะดวกไปวัด ก็อาจจะสวดมนต์นั่งสมาธิ แล้วก็กรวดน้ำให้เขาก็ได้
ใช่อยู่บ้านก็ได้
อืม ใช่
นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดเนาะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับที่นำมาฝากในรายการคืนเผาผี
ขอบคุณเช่นกันค่ะยังไงก็ขอให้การเปิดร้าน
ก่อน
ผ่านไปด้วยดีนะคะ <chuckles>
ขอบคุณมากฮะนะฮะก็ ใครที่อยู่แถวๆพหลโยธิน48นะฮะอยู่แถวๆบางเขนรามอินทราอะไรเงี้ยเนาะนะถ้าไม่เป็นการรบกวนก็เรียนเชิญฮะที่
ค่ะ
พหลโยธิน48แยก2นะถ้าผมจำไม่ผิดนะหรือเปล่าวะ
ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อร้านใช่ไหมคะเนี่ย? <chuckles>
เห็นเด็กไอ้เจ้าน้องฝนน้องๆผมอะไรเงี้ยมันก็ตั้งกันชื่ออะไรนะ Believe Cafe คาเฟ่ผีติดแกลมด้วยอันนี้ทุกวันนี้ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะคำว่าแกลมคืออะไร
อืม อ๋อ <chuckles> จ้ะ อันนี้หนูแว่นก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ฮะ
<chuckles>
แล้วก็ในร้านเนี่ยก็จะน่าจะมีกาแฟแหละครับแล้วก็น่าจะขายอาหารศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมีพี่จวบเป็นต่อเคยดูเป็นต่อไหม
ค่ะ อืม เคยดูค่ะ เคยดู
พี่จวบที่อยู่ในบางบาที่เป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่บางบา
อ๋อ อา ๆ ค่ะ
เขาทำอาหารอร่อยมากนะ
อืม ต้องไปชิมแล้ว
ใช่แล้วศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเขามาทำที่ร้าน
ค่ะ
แล้วก็ร้านผมเนี่ยมันมีเนื้อมันเป็นเนื้อมันมีเนื้อที่แหละแต่ว่าผมจะตั้งโต๊ะไม่เยอะแหละครับตั้งโต๊ะแบบไม่อยากให้อึดอัดมากอยากให้มานั่งคุยกันเราก็ มาเดินมาคุยกันหรือว่าอะไรกันอะไรเงี้ยให้มันดูแบบ
อือฮึ
อบอุ่น
อืม
ฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วยหรือใครมาบางทีผมจับถ่ายรายการเลยเอาสิอ่ะ
<chuckles>
ไม่รู้ล่ะ <laughs> ได้ขอบคุณมากนะครับ
โอเค ขอบคุณเช่นกันค่ะคุณ Hat
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผีความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมานจะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกันให้มันตายไปตามฉัน